อ่ะนี่ก็มาดูมาดูไก่บ้านน้องนะครับ ตัวตัวนี้เป็นไก่อะไร
พม่าครับพม่า
พม่า พม่า ตีตีแบบไหน
เดินตีครับพม่าเดินตี
พม่าเดินตีนะครับตัวนี้ ถ้าปล่อยไปได้จับได้บ่นะ
จับได้
อืม
ห้าวหรือไก่
แล้วตัวนี้ด้วยตัวเนี้ย
ตัวนี้มาล่อ
อ๋อตัวนี้เป็นมาล่อนะครับตัวนี้เป็นมาล่อ
มาล่อบนนี้สองตัว
อืมสองตัวนี้ก็เป็นมาล่อเหมือนกัน
เลี้ยง มาล่อ พม่าตีเชิง
นี่
จิกคนห้างคนโป๊กหมดเลยข้างใน ครับ
ตัวแล้วตัวไหนตัวตัวนี้เป็นกระสอบทรายเหรอ
ครับสายไก่หนวมครับ
อ๋อ
อันพ่อพันธุ์อยู่ข้างในน่ะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นไก่นวมนะครับ เห็นไหม
ไก่นวม
ไก่นวมนี่ไก่ตกเกตเหรอ เอาไว้เป็นคู่ซ้อมเถอะ
เอาไว้มันคู่ซ้อมเล่นมันแข่งดีมันอันนี้ นี่พ่อพันธุ์
ตัวไหนพ่อพันธุ์นะ
อยู่ข้างใน เข้าไปดูบ่
เข้าเนาะมาแล้ววะ มีเวลาประมาณสิบนาทีอะ ที่ถ่ายคลิป ถ่ายอะไร
ไก่ด้วยไข่ไล่เหรอไม่ไก่
เอ๊ะตัวไหนไม่ไกลมาจากส้มมีสุวรรณนะ
ตัวนู้นฟักไข่
มันคล้ายเองบ่
ไข่
อาหารของ เออตัวท่านแม่ไก่ของอะไรก่อ
เสียเบิร์ดสามีสุวรรณ
โอ้
อืมไก่ทอด เล่นสายสามีสุวรรณอันตัวนี้ก็ใช่
อืม ไงตัวผู้ตัวนี้เหรอ
อืมเหยื่อไก่เหยื่อ
ไก่เยียนะครับไก่เยียตัวนี้ก็ มาจากสอมีสุวรรณนะครับ นี่ เป็นพ่อพันธุ์ อันนี้ลูกไม้หรือว่าซื้อมา
อันนี้
ซื้อมาเป็นไก่น้อย
เข้าเพาะหมาเข้าแบงค์มาให้
อ๋อ อันนี้สายเลือดของอะไรก่อ
สามีสามี
ว่าพ่อมันนะ
พ่อมัน อะไรขนมครกเยียมูเสือดำ
อ๋อ ไอหมูเสือดำของส้อมีสุวรรณนั่นคือ แม่เนี่ยแม่แม่นี่ก็เม่นบ่
แม่มัน อะไรนะจำว่าได้คือกันต้องดูใน มันนี่มีบินได้ มันนี่มีใบไอเวลาเราซื้อมามันนี่มีเป็นใบ
อืม
แบบว่ารับประกันว่ามาจากฟาร์มเขา
นี่ก็ มีเวลานิดเดียวนะพอดีมาทำธุระ
นี่ไก่ มันเพาะ
แต่แถวบ้านน้องพอดี อ๋อ นี่เป็นลูกลูกเล็ก
นี่ออกใหม่
ลูก อืม
ครับดูไก่น้อยพูดไก่น้อย
นี่เป็นไก่น้อยกำลังเพาะใหม่ มีแบ่งไหมเนี่ย
ฮะ
มีแบ่งไหม
รอมันใหญ่ก็ให้แบงค์ให้
อ๋อ
แบงค์ให้ซื้อนะรอมันใหญ่ให้มันเนี่ย
บ่ได้เว้ย
ให้มันรุ่นนี้กัน
ต้อง
ให้มันรุ่นนี้ได้เอาให้ไป